อ่าสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่จ้าแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆค่ะ ขอให้แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆสุขุสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พี่น้องค่ะ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือไม่ขาดสายเด้อค่ะเด้อที่สำคัญนะคะ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อจ้าเด้อ
ครับ
เอาเป็นปีทองของทุกคนเด้อค่ะเด้อ อื้อหือ
อือหือเมนูที่คุ้นเคย
หวานมาก ปลาเพิ่นปิดพี่น้องค่ะแม่จ๋าพอดีแม่เพิ่นซื้อน่องไก่ คนยังไก่ แม่เพิ่นเล่นหนึ่งแซ่มสมุนไพรให้ค่ะ
ไม่ อร่อยเลย
อืม
ก็จะปีกไก่ปีกไก่บน
อืม เปิดไม่บ่ก่อนเปิด
อืม อร่อยมาก
อือหือ อืม เราไม่ได้กินแจ่วกันมานานมาก หลายคลิปเลย มาหามึง ที่หลาจิ้มทั้งนี้เป็นแจ่วบะกอกด้วยค่ะแจ่วมะกอกสุกนะคะ ใช้ปลาร้าปลากระดีนะคะแม่ค่ะ
ใช่
ตรงนี้เป็นปลาร้าสับสุกทรงเครื่องนะคะปลาร้าปลากระดีเช่นกันแซ่บหอมแห้ง
อร่อยของจริงต้องลอง
อืม ขายดีมากค่ะ
ลูกค้าซื้อเอาไปต่างประเทศ <laughs> บอกไหนๆก็ชิมแล้วกลับบ้านทั้งทีเอาไปด้วย
อืม ผักกาดดอกลวกอ้วน
อันนี้อร่อย
อืม มันจะเป็น ส้มมะกอก ส้มเข้มนัวค่ะพี่น้องค่ะรสชาติ อร่อย อันนี้จะเป็นนัว
อันนี้ก็อีกแนวหนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
คนละรสชาติแม่จ๋าแต่ว่าอร่อย อืม แซ่บอยู่เรียกว่า
ครับ
คุยคำยังไง
คุยบติด
อ๋อ เขาอย่างมาติดจังจะเบะเบะสิกันนะนี่
อืม
เดี๋ยวก็เบะเบะสิหนูแกะออกมาแล้วมันโดนอากาศใช่ไหมจังจำเบะเบะสิบ่นี่ดิเห็นมันคุยติดโพดพุ่นน่ะ อืม อืม แซ่บ อืม อืมเอาไปกินหมดแล้วเนี่ย ผักกระโพดโพดแม่จ๋า อืม ฝักบวบหวานมาก มาพี่น้อง ยันเพิ่นนั่นจุดพลุเมื่อกี้พวก ตื่น ปลาร้าสับนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันจริงนะ
ได้ จะมะกอกก็อีกรสชาติหนึ่ง
อืม คือแต่แต่ละอย่างมันมีเอกลักษณ์ของมันเลยนะ
มันก็อีกแบบหนึ่งเนี่ย
อืม หนูชอบทั้งคู่ แต่หนูชอบกินแจ่วมะกอกมากกว่า ถ้ากินกับอย่างนี้นะ
แต่มะกอกมันมันจะอมเปรี้ยวเปรี้ยว
ปลาร้าสับ อืม เปรี้ยวๆนัวๆเค็มๆหวานๆมะกอก
เปรี้ยวมะกอก
ถ้าปลาร้าสับแล้วมากินกับอ่ำแหนมจ้ะ อืม อ่ะสวยมาก อืม อืม ได้แตก ผสมกันก็อร่อยนะป๊า
อืมเปรี้ยวใช่
ผักก็หลายหลาย จะสิกินอีหยัง เอาหนึ่งไว้หนึ่งไว้ที่เดียวเลย ได้ทำกินทีเดียวจบเลยไม่ต้องเฮ็ดหลายรอบ อืม
อืม <coughs> ข้าวเหนียวร้อนๆกับเจียวบองโอ้ สุดยอดจริงนะ
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้ สองตัวนี้อันไหนขายดีกว่าปลาร้าสับสุกนะคะ อันนี้มันเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณเดือนนึงค่ะพี่น้องคะแต่ถามว่าขายดีไหมขายดีออกเรื่อยๆเลย อันนี้มันเปิดตัวมานานแล้วเนาะ
ขายจนติดไปแล้วอ่ะ
อืมขายจนติดตลาดแล้วเนี่ย เริ่มแรกจากเมื่อก่อนไม่คิดว่าจะมีคนชอบ
เนี่ยสิน <coughs> สินค้าตามฤดูกาล
อืม
ตามฤดูมะกอก
ประกอบสต็อกไว้เลยพี่น้อง
เก็บ
เก็บมา
มาเลย
ล้างทำความสะอาดสต็อกไว้เลย บักกอกเจ้าได้แซ่บรสชาติดี เก็บไว้เลย แต่นี่เป็นต้นของเจ้าของค่ะ สวัสดีครับ มาแล้ว มาไหม Come on baby เอาไม่มาแล้วแต่ ต้องใส่บ่วงอันนี้ไม่ค่อยสดได้ อืม
อืมอร่อยมาก
เอาขอข้ามสุดท้ายนะ
อืม อร่อยคนละแบบ สนใจตักแชทโหลด
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง รีวิวเยอะ
อืม ต้องกินดู
อ๋อพี่น้องคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋าป้าป้าจ๋า เมนูเจริญอาหารก็สิว่าเอาเจริญอาหารมันคือว่าเหมือนแม่
กะละมัง <laughs> มันตาด
มันหลาย
<laughs> มันเป็นถาดเดี๋ยวตอนนี้
หนูทำมาโชว์แม่แม่จ๋าแต่ว่าที่เหลือหนูไม่ได้ทิ้งนะแม่นะทิ้งไม่ได้แม่เอาไว้กินเหมือนเดิมค่ะ มือนี่กับ